ออกกำลังกายตอนเช้าแล้วง่วงนอนอ่อนเพลียนะครับสาเหตุข้อที่ 5 คือกล้ามเนื้อผลิตพลังงานช้าลงอ้าวหลายคนบอกว่าทำไมมันช้าลงล่ะเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่านะครับกราฟแรกนะเขาบอกเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ย ตัวโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยจะค่อยๆสร้างเพิ่มมากขึ้นแต่มันจะไป peak อยู่ประมาณอายุประมาณ 20-25 เท่านั้นดังนั้นหมายความว่าพอเราจบมหาลัยพอดีเป้งเลยนะเราเริ่มออกมาทำงานเราจะรู้สึกว่าเดินขึ้นบันไดที่ออฟฟิศเริ่มเหนื่อยง่ายแล้วดังนั้นใครก็ตามที่อายุมากขึ้นเวลาเราออกกำลังกายตอนเช้าจะมีสิทธิ์ง่วงนอนเป็นธรรมดาอันที่2คือบางคนเนี่ยพออายุมากขึ้นเกิน 35 40 ก็ทานยากลุ่มสแตตินตัวนี้จะช่วยลดโคเอนไซม์ Q10 ให้ลดลงเร็วกว่าแค่ปัจจัยเรื่องอายุอย่างเดียวดังนั้นใครก็ตามนะอายุมากขึ้นแถมกินยาลดไขมันกลุ่มสแตตินเนี่ยอาจจะมีอาการออกกำลังกายตอนเช้าแล้วมีอาการอ่อนเพลียได้อย่างแน่นอนนะครับวิธีการแก้ตามหลักเนี่ยโคเอนไซม์ Q10 ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในพวกเครื่องในสัตว์เนาะหลายคนไม่กินนะครับแนะนำว่าทานเป็นQ10 ที่เป็นสกัดก็ได้อย่างเช่นผมทาน astaxanthin ผสม Q10 เนี่ยโดยปกติจะทานวันละ1เม็ดตอนเช้าอยู่แล้วเพื่อทำให้โคเอนไซม์ Q10 ในร่างกายเพียงพอต่อการใช้งานก็จะทำให้อาการอ่อนเพลียระหว่างวันหลังออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยเบาลงหรือหายไปได้